สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมอยู่ จังหวัดตราดนะครับผม ข้ามมาเกาะช้างนะครับ มาพักรีสอร์ทKC Grande Resort นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศ ในรีสอร์ทก่อนนะครับ ว่า สถานที่เป็นยังไงมั่งนะครับผม เดี๋ยว ท่านผู้ชมก็ รอชมได้เลยครับ โอเค ไปกันเลย
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received. When you said you couldn't take the
โอเคครับผมมาอยู่ฝั่ง อีกฝั่งนะครับ มันจะเป็นฝั่งติดทะเลนะครับรีสอร์ท เดี๋ยวผมพาชมด้านในนะครับ เดี๋ยวตากล้องเดินตามเลยครับผม เดี๋ยวมาชมฝั่งที่มันติดอยู่กับทะเลนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูเรื่อยๆนะครับ นี่ครับตรงนี้เป็น ที่ มุมลานกว้างนะครับ เดินมานิดหน่อยก็ถึงทะเลนะครับ เป็นมุม สวยๆนะ ครับ มันจะเดินจากฝั่งนู้นมาไม่ไกลมากนะครับ ก็จะ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเลติดทะเลนะครับ ทะเล เดี๋ยวผมพาชม วิดีโอแบบภาพสวยๆนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลย ตรงนี้จะเป็นบริเวณสระน้ำนะครับผม ใครอยากเล่นน้ำก็มาเล่นได้เลยนะครับ ก็จะมีพวก ฟิตเนสนะครับผม แล้วก็ สระว่ายน้ำนะครับ เป็นสระส่วนตัว ครับผม โอเค เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันต่อ ตรงนี้เป็นโซนที่พักที่มันติดทะเลนะครับผม จะเป็นวิวจะสวยมากนะครับ ลองดูนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับผม อากาศเย็นๆนิด โอเคครับ ผมก็พาชม สถานที่รีสอร์ทนะครับ ก็ให้ชม ไปคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตปิดคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นน้ำแล้วก็ ฝากติดตามกดไลค์ช่องผมด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นน้ำละ ถอดก่อนแป๊บนึง โอเค ผมจะไปแล้วนะครับ
ฝากติดตามช่องผมเนี่ยนะครับ ช่อง BPS นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Subscribe ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ